เอาของผ้าไปบริจาคแล้ววันนี้ แล้วก็เอา ทยอยเอาของมา คืน เป็นไงล่ะแตกเยอะมาจนได้ <laughs> หน้าโรงพยาบาลอยู่ค่ะ เซ็งตัวเองว่ะ650 บาทเน้นๆดีจังเลยจ้ะ
ที่นี่ไม่ค่อยดีเลยว่ะคลินิกอะไรก็ช่างอะ
<laughs>
แบบ
หลังจากหาหมอเสียตังค์ไปแล้วนะครับ เรากลับมากินข้าวเก่าของเรา น้ำพริกแม่ ฮ่าฮ่า หำนี่เรียกยากจริงๆเลยหำ ทองบ้าอะไรทองหลอด <laughs> เบอร์สุดท้าย เค้กหัวมันสักที วันเกิดเขาแหมนี่ก็ happy birthday ไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ช่างมาทำเครื่องให้ค่ะ เปิดศักราชใหม่คิดว่าจะเบาๆอ่ะ ก็ชอบมากระตุกต่อมกันอยู่เรื่อยเลย ตอนนี้บวมไปหมดทั้งหน้าทั้งตาทั้งหูจมูกปากอะนะ ฉันทำงานร่วมอยู่กับคนที่การศึกษาสูงๆแต่ไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ประสาทคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง ใบปริญญาไม่ได้การันตีจริงๆ เกิดนานก็ไม่ใช่ว่าจะมีคุณภาพเช่นเดียวกัน ตอนนี้ ตาจะแตกแล้วนะร้อนความดันขึ้น ฉันคิดว่าฉันจะอดทนได้และผ่านมันไปได้ละมั้ง <laughs> เอาจริงๆมา ไม่ชอบแต่ก็กินได้เครียดกินได้ทุกอย่าง ป่วยค่ะ ยากินมั่ง ยาหยดมั่ง ยาหยอด ยาทามั่ง รักษาอาการจิตเวชมีไหมคะ <laughs> เจอแต่โรคจิต <laughs> ฉันหยอดตา แต่ฉันนอนลงไปฉันขมคอจะเธอเดี๋ยวนอนไม่ได้เลยลุกขึ้นมานั่งกินน้ำเยอะๆอยู่เนี่ย <coughs>